ครับ CARBRIGHT PRODUCTS รีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็น Honda Civic ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ ยังป้ายแดงอยู่นะครับ มาที่ร้านคาร์ไบเนี่ยนะครับ มาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ มาพร้อมกับปูพื้น เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าทำไปแล้วออกมาเป็นแบบไหนนี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ทำแบบ ลายเย็บ standard นะครับสำหรับคันนี้เป็นสีไวน์แดงตัดดำอันนี้สีดำนะครับ แล้วก็ได้เย็บสีแดงนี่ครับ อันนี้สวมนะครับ นี่มองทั้งมุมใกล้มุมไกลให้ดูนะครับ นี่มุมไกลและนี่ได้มุมใกล้นะครับ อันนี้งานสวมทับนะ นี่ ดูแทบไม่ออกว่าตัวสวมนะครับ ถ้าเราตัดงานตรงรุ่น อันนี้แล้วแต่ร้านนะครับว่าใครทำกันแบบไหน นะฮะ สี ไวน์แดงก็เข้ากับปูพื้น นะครับนี่ ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ช่องของเข็มขัดนิรภัยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะเราก็เว้าหลบนะเท้าแขนนี่นะครับ นี่นี่ทำได้เหมือนเดิม ตรงนี้เราก็ตัดปุ๊บก็ยัดลงไปนะฮะทำ ใกล้เคียงกับยึดติดมากที่สุดนะครับพับลงไปอย่างนี้ นี่คือตัวสวม นะฮะถ้ามองผิวเผินนี่ นะมองแทบไม่ออกนะครับ อันนี้สีไวน์แดงนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็ นี่เป็นกระเป๋าสองข้าง หนังหนาหนึ่งมิล ฟองน้ำอีกห้ามิล แล้วก็ความแข็งแรงอยู่ที่ผ้าทีคอร์ดนะครับ ผ้าทีคอร์ดด้านล่างนนนะฮะเราทำ ความหนาเนี่ยนะฮะก็ทั้งหมดสามชั้นนะเพื่อที่จะได้ทน เดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยๆซีวิคคันนี้ นี่อีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่ครับ วิดีโอนี่ไม่มีการแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะมาอย่างไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ สวยๆสำหรับรถ ซีวิคคันนี้นะครับนี่ครับ นะชอบสีไหน นะ มาที่ร้านนี่มาเลือกและก็รอรับได้เลย ข้อดีของชุดสวมนะครับ ถ้าเราทำตรงรุ่นปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ช่วยรักษาเบาะเดิมไว้ คือเบาะเดิมไม่เสียและก็ช่วยรักษา นะฮะอ่าแล้วก็ พอเราได้เป็นเบาะหนังเราก็ตัดปัญหาเรื่องฝุ่นอะไรออกไปนะครับ เรื่องโละเรื่องเลอะอะไรนี่ก็ตัดออกไปนะครับ แต่การทำเบาะสวม ให้สวยเนี่ยนะฮะมันจะทำยากครับ เพราะว่า คนทั่วไปเข้าใจว่าเบาะสวมเนี่ยก็คืองานสวมก็คือไม่เข้ารูป แต่ดูงานของเรานะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ มั่นใจได้เลยว่าเข้ารูปตรงรุ่นแน่นอน นะครับ เราอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับหรือว่าโทร โทรศัพท์มาคุยกันก่อนได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์